คือเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยพลิกกลับมาเอาชนะได้นะครับในเกมที่ไปเยือนพาเลสเนี่ยทำให้มีสถิติที่ชี้เห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นทีมที่
อืม อืม
ได้ประตูในช่วงท้ายเกม
อืม
เยอะที่สุดนะฮะในทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม
ลิเวอร์พูลยิงประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบ หรือว่าช้ากว่านั้นมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เจอร์เก้นคล็อปป์ก้าวมาคุมบังเหียนในปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นต้นมาแถมทิ้งห่างทีมที่ทำได้แบบเดียวกันในอันดับสองแล้วก็อันดับสามอีกต่างหากนะครับแม้ว่า
อืม
แม้กระทั่งมากกว่าทีมคู่อริอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ขึ้นชื่อลือชาอย่างมากในการได้ประตูในช่วงท้ายเกมในสมัยที่เซอร์อเล็กซ์
อ่า
เฟอร์กูสันยังเป็นกุนซือนะครับ
หนูว่า Fergie time ไม่ได้ละ ต้องคล็อป time
ใช่ เป็นคล็อป time นะฮะประตูของฮาร์วีย์
อืม
เอเลียตนะครับที่หนุนให้ลิเวอร์พูลบุกไปแซงชนะคริสตัลพาเลซสองต่อหนึ่ง
อืม
ใน นาทีแรกของช่วงทดเจ็บในครึ่งหลังนะครับ เก้าสิบบวกหนึ่งนะฮะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เซอร์เฮิร์สพาร์คเท่ากับว่าลิเวอร์พูลซัดไปแล้ว สี่สิบสาม ประตูในนาทีที่ เก้าสิบ หรือว่าช้ากว่านั้นในยุคของพรีเมียร์ลีกตามข้อมูลของออปต้านะครับบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลกีฬาของอังกฤษออปต้าระบุด้วยว่าในจำนวนทั้งหมด สี่สิบสาม ประตูดังกล่าว สิบเจ็ด ลูกเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์เข้ามาคุมทีมเมื่อ แปด ปีที่แล้ว
อืม
คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสมกับฉายาอันลือลั่นนะครับที่โค้ชชาวเยอรมันตั้งให้กับทีมตัวเองว่าสัตว์ประหลาดทางจิตหรือว่า mentality monster นะครับ
อืม
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาไปโดยปริยายข้อมูลที่น่าประหลาดก็คือว่าปีศาจแดงรั้งอันดับสี่เท่านั้น เมื่อมีสกอร์ในนาทีที่ เก้าสิบ หรือว่าช้ากว่านั้น ยี่สิบเก้า ประตูขณะที่อันดับสองเป็นอาร์เซนอล สามสิบสอง ประตูตามมาด้วยอันดับสามท็อตแนมฮอตสเปอร์ สามสิบเอ็ด ประตูและเชลซีที่เป็นอันดับห้ารองจากแมนยูอันดับสี่นะฮะซึ่งเชลซีนะได้ประตูในนาทีที่
อืม
เก้าสิบ หรือว่าช้ากว่านั้นเนี่ยยี่สิบหก ประตูนะครับ
อืม
นอกจากนี้นะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกตลอดปี สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลเก็บแต้มมาได้ถึง ยี่สิบสี่ แต้มทั้งที่กำลังจะเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้หรือตกเป็นรองคู่แข่งไปก่อนนะครับซึ่งถือว่าทำได้มากที่สุดยิ่งกว่าทีมใดๆเลยทีเดียวนะครับตามข้อมูลของ
อืม
อี เอส พี เอ็น ยู เค สื่อกีฬาเมืองมะกันสาขาสาราชอาณาจักรนะครับ
อืม
คือนี่คือ
สี่สิบสามประตูนะ
ก็ตั้งแต่เปลี่ยนจากลีกสูงสุดเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืม
ใช่
ใช่
เออแต่ว่าว่าไปลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงท้ายๆโดยเฉพาะในปีนี้
อืม
หลายเกมหลายเกมจะไปไม่ไปตลอดเลยนะ
ใช่นะครับบางเกมเนี่ยกำลังจะแพ้อยู่แล้วเสมอ
อืม
บางเกมเนี่ยกำลังจะแพ้อยู่แล้วกลับมาชนะเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม
ใช่
ฮะในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลน่ะเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแต่กลับมาชนะได้เกมล่าสุดก็เช่นเดียวกันและเกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับฟูลแลมก็เช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
อันนี้นี่คือเป็นสถิติ
นะครับ
นับเฉพาะประตูชัยด้วยนะ
ใช่
คือถ้าเป็นประตูแบบสมมติประตูตีไข่แตกประตูตีเสมอเนี่ยไม่นับนะ
อืม
อ่า
เพราะนั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสถิติของลิเวอร์พูลสี่สิบสามอาร์เซนอลสามสิบสองสเปอร์สามสิบเอ็ดแมนยูไนเต็ดยี่สิบเก้าเนี่ย
อืม
มันคือประตูชัย
ใช่
อ่าประตูเท่ากับว่าพวกเขายิงยิง
ถ้าตามตีเสมอไม่นับ
ไม่นับประตูชัยคือคือต้องหรือว่ายิงนำเป็น สี่ สอง แล้วโดนเขาไล่มา สี่สาม
อ่า
อืม
อันนี้ก็ถือว่าประตู สี่สอง ก็เป็นประตูชัย
อ่า
ลักษณะนี้แต่ว่าถ้าโดนนำอยู่ สามสอง แล้วไปยิงทดเวลาเป็น
แล้ว
สามสาม แล้วจบเกมเนี่ย
ไม่นับ
ไม่นับแต่ก็ถือว่ายิงในช่วงทดเวลาแต่ไม่นำมานับในนี้เพราะ
อืม อ่า
อืม
นั้นเนี่ย
ก็แสดงว่าอาจารย์มีลูกยิงช่วงท้ายเกมเยอะกว่านี้อีก
พูดง่ายๆว่า สี่สิบสามเนี่ยคูณ คูณสองแต้มได้เลยคือจากเสมอเป็นชนะ
อ่
อืมใช่
ถูกไหมอ่าคูณสองแต้มได้เลยก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บแต้มจากตรงนี้ได้แปดสิบหกแต้มอ่ะ
า ค่ะ
เออ
อืม
ประมาณนั้นเพราะนั้นประตูชัยในช่วงทดเวลาเนี่ยเราดูบอลแล้วก็แฟนกีฬาคงเข้าใจดีอยู่แล้วมันมี ความหมายขนาดไหนอะประตูชัยช่วงทดเวลามันไม่เหมือนประตูชัยในช่วงเวลาปกตินะ
ใช่ อืม ใช่แล้วแล้ว moment ที่มาโกงความตายได้ประตูชัยในช่วงท้ายๆแบบนี้เนี่ยมันเป็น moment ที่แฟนบอลสะใจมากกว่าชนะขาดลอยด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่
มัน ใช่ไหม
ใช่หรืออย่างเกมฤดูกาลที่แล้วถ้า เอ่อที่ลิเวอร์พูลนำสเปอร์ สามศูนย์ จำได้ไหมแล้วโดนตีเสมอ สามสาม อ่ะแล้วมายิง
อ่า
สี่สาม นั่นก็ประตูชัยทด
อ่า
ใช่
เวลา
อย่างนั้นนับอืม
อืม
เนี่ยแล้ว
อืมอืม
สี่สิบสาม ลูกที่ลิเวอร์พูลทำได้เนี่ยสิบเจ็ดในสี่สิบสามคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นในยุคเจอร์เก้นคล็อป เพราะนั้นเขาเลยก็มีคำว่า Klopp Time ก่อนหน้านี้เราคุ้นเคยคำว่าเฟอร์กี้ time
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในยุคเฟอร์กี้อ่ะ แมนยูไนเต็ดก็ยิงประตูแบบโกงความตายเนี่ยบ่อย
ไม่แล้วหลายหลายคน
เรารู้สึกว่าบ่อยนะ
แล้วหลายหลายคนอาจจะมีความทรงจำกับเกมนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์น
นั่นคือหนึ่งในตัวอย่างเลย
เออว่าอันนั้นอ่ะอันนั้นคือแบบอ่าประตูชัยช่วงโกงความตายจริงๆ
อืม เออ
เออแต่ว่าคือหลังจากนั้นถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละเออแต่ว่า
ใช่ มีแต่ว่าในความรู้สึกพี่เนี่ยคิดว่าเยอะกว่านี้นะ
เออใช่ไหมหนู
เออคิดว่าเยอะกว่านี้
อืม
ก็คิดว่าเยอะกว่านี้
แต่ว่าโอเค ถ้าทำความเข้าใจอีกทีนึงเนี่ยแมนยูไนเต็ดยี่สิบเก้าลูกที่เป็นประตูชัยเนี่ยในยุคนั้นแมนยูไนเต็ดเขาเก่งแบบชนิดที่เรียกว่าไม่ต้องไม่ต้องมาลุ้นประตูชัย
ไม่ต้องมาลุ้นอะไรแบบนี้ไงใช่
ไม่ต้องมาลุ้นประตูชัยช่วงทดเวลาไงแต่ความตายยากของแมนยูไนเต็ดในยุคนั้นน่ะ
อืม
คือพี่เชื่อว่าอย่างในในวัยพี่คนวัยพี่อ่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ที่แบบ โอ้ตอนนั้นยังวัยรุ่นเลือดร้อนนะเราเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ครับ
อืม
เออ
เราก็จะแช่งแมนยูไนเต็ดอันนี้พูดจริงเลยคือแบบแช่งทุกนัดเลย
อ่าอ่าอ่า ไม่ไม่
แช่งแช่งไงก็ไม่ตาย
แล้วมันแช่งไม่ขึ้นเนี่ยมัน
ทุกวันเนี้ยหนูก็แช่งลิเวอร์พูล
พี่เข้าใจอารมณ์อ่ะพี่ก็ถึงเข้าใจอารมณ์พวกเราไง
อืม
แต่พอพี่เชษโตขึ้นมาอีกวัยหนึ่งแล้วเนี่ย
เออ อืม
ถ้าเกิดตอนนั้นแมนยูไนเต็ดอ่ะเริ่มดีแล้วก็อาจจะ เป็นมิตรกับลิเวอร์พูลก็ได้นะแต่ว่าเนี่ย
อืม มันเป็นมิตรกันได้เหรอ
ความที่พยายามแช่งแล้วมันแช่งไม่ขึ้นแล้วยิ่งมาโดนแบบโอ้โห แมนยูแมนยูยิงประตูชัยทดเวลาอีกแล้ว เราก็เซ็งอะไรแบบนี้อ่าเพราะนั้น
เออ ฮะ
นะ มันก็เกิดขึ้นได้เพราะนั้นลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือเป็น ตัวเลขไม่ได้หลอกใครอยู่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นการยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาในยุคพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลซึ่งมากกว่าอันดับสองตั้งสิบเอ็ดลูกนะ
ยุคพรีเมียร์ลีกนี่ตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่นะหนึ่งพัน
เออ
เก้า
หนึ่ง
เท่าไหร่นะ
สองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสามนู่นเลยอ่ะ
อ่าเก้าสองเก้าสาม
ฤดูกาลหนึ่งเก้าเก้าสองเก้าสามเป็นฤดูกาลแรกนะครับ
ครับ อืม นะฮะ อ่ะ เจอร์เก้นคล็อปยังยอมรับอีกนะครับว่าเกมที่เอาชนะคริสตัลพาเลซได้เนี่ย จริงๆแล้วลูกทีมของเขาเล่นได้ค่อนข้างย่ำแย่เลยนะ
โอ้แย่
เล่นแย่มา เจ็ดสิบหก นาทีนะฮะเออนะฮะเขาก็กล่าวว่าไม่ใช่แมตช์ที่ดีสำหรับพวกเราเลยนะครับต้องร่วม
ใช่
เจ็ดสิบหก นาทีเล่นกันแย่มาก
เจ็ดสิบหกนาทีคือนาทีที่ยิงประตูตีเสมอนาทีเจ็ดสิบหก
อืมใช่
อ่าใช่
เออ
นะคือไม่เร็วพอนะครับจังหวะการเล่นก็ไม่ได้นะครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออล้ำหน้ากันกี่ครั้งนะครับเสียประตูก่อนจากจุดโทษหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้ใบแดงซึ่งช่วยให้เราได้กลับมาได้นะครับอืมนะฮะเจอร์เก้น
อ่า ใช่
คล็อปป์เองเขาก็ตำหนิลูกลูกทีมในบทสัมภาษณ์ไปด้วยแหละ
ไม่ไม่ดีจริงๆก็เราเราก็ดูเกมอยู่หนึ่งคือพาเลสเล่นดีมากดีแบบดีดีดีจริงๆอ่าขณะที่ลิเวอร์พูลเองอ่ะดูมันดูแบบเหมือนเร่งไม่ขึ้นจริงๆนะ
นะ ใช่ อืม
มันจังหวะมันขาดขาดกันเกินนะ
เอ่อช่วงนี้หลายทีมเป็นลักษณะแบบเนี้ยแต่ว่าอาจจะเอาอะไรมาอ้างไม่ได้ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะวันพุธใช่ไหมแต่
อืม
ค่ะ
ว่าพาเลซเขาก็เตะวันพุธเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะอ้างอะไรไม่ได้แต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันก็มีเกมแบบนี้แหละที่บางทีเราทำอะไรแล้วมันมันเหมือนมันไม่ได้ดังใจอ่ะเล่นบอลขันเกินทีเนี้ยคล็อปก็พยายามเปลี่ยนตัวนะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแต่ว่าเกมไม่ดีขึ้นเลย
ใช่ อืม
นะครับจนใบแดงนั่นแหละที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆพอใบแดงปุ๊บนาทีเจ็ดสิบห้านะเหลืองแดงนะเจ็ดสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบหกลิเวอร์พูลยิงตีเสมอได้เลยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่
อืม
เหมือนเป็นหนึ่งกำลังใจที่มันไปกระตุ้นนักเตะลิเวอร์พูลด้วยไหม
ทำให้ลิเวอร์พูลกลับมา ใช่แล้วประตูตีเสมอถ้ามันมาไม่เร็วขนาดนั้นน่ะมันอาจจะความกดดันก็มากขึ้นใช่ไหมมันแต่ว่าพอตีเสมอได้เร็วโหทีนี้หลังจากนั้นก็ลุ้นถึงประตูชัยได้เลย
ใช่ อืม มัน มันมีจุดเปลี่ยนที่อายูนะโดนใบเหลืองแดงด้วยแล้วก็มันมีจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งก็คือว่าประตูของพาเลซเขาเจ็บด้วยใช่
อ่าด้วยแซมจอห์นสโตนมือหนึ่งเจ็บ
อ่าเจ็บใช่อ่า
อืม
แล้วมือสองที่ลงมาเนี่ยแมทธิวเรโน่แมทธิวหรืออะไรเนี่ยไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกอ่ะ
ถูกเปลี่ยนตัวออก
ใช่นะฮะดังนั้นนะลูกยิงของฮาวิเอเลียตจึงจึงเข้าไป
เสาแรกนะ
อย่างง่ายดายนะเออนะคืออันนี้ไม่ได้ด้อยค่าลูกยิงของเอเลียต
เออมันก็ อ่าเอายิงดีเพียงแต่ว่า
<laughs> นะ คือแต่ว่าคือถ้าถ้าหากว่าจอห์นสโตนยังเฝ้าเสาอยู่เนี่ยอาจจะอาจจะโดนเซฟได้ก็ได้
อาจจะทำได้ดีกว่านี้
ใช่
ว่าอย่าลืมว่าคนที่ไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาเลยใช่ไหม
แล้วมันก็ต้อง
อืม
แล้วอยู่ดีเออไม่ได้เตรียมตัวด้วยเกมเนี้ย
ตื่นสนามด้วย
มันเออแล้วลงมาในเกมทีมเหลือสิบคนด้วยใช่ไหมแล้วทั่วโลกจับตาดูแบบนี้มันมันเกิดขึ้นได้
อืม ใช่
ขณะเดียวกันตรงกันข้ามเลยลิเวอร์พูลโกมือหนึ่งกลับมาพอดี
อ่า
อืม
ถูกป่ะ
แล้วพอพอได้พี่หมีกลับมาดิชงเบเกอร์กลับมาก็ทำให้เอ่อลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างมั่นใจขึ้นความมั่นใจของแผงหลังแล้วก็การขึ้นเกมการเข้าใจในเกมอ่ะ
ใช่แล้วดูการป้องกันของเขาอ่ะพี่
อืม
อืม
ชี่ต้นเกมนั้นลูกหนึ่งนั่นก็ world class ท้ายเกมอีกลูกหนึ่งลูกที่มีภาพเมื่อสักครู่อ่ะนั่นคือทดเวลาแล้วนะแทบจะวินาทีสุดท้ายลูกเนี้ยอ่าโจคิมแอนเดอร์เซนลูกที่จะเข้าไปก็เรียบร้อยเสมอ
ครับ โอ้นิดเดียวนะแนวรับลิเวอร์พูลก็ปล่อยให้มง
นิดเดียว ใช่
นะครับ
พุ่งปัดได้โอ้โหอลิซงนี่เซฟแต้มให้ลิเวอร์พูลอีกแล้ว
ใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอ่าแฟนลิเวอร์พูลก็
เป็นสามแต้มล้ำค่าเลยแล้วก็ขึ้นจ่าฝูงด้วยนะครับเพราะว่าวันในวันเดียวกันเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปแพ้กับวิลล่าไป
ใช่ล้ำค่ามากใช่ครับ
อ่าใช่
ศูนย์ต่อหนึ่ง
ใช่ใช่
คือลิเวอร์พูลเนี่ยดูจนดึกอ่ะดูตัวเองจบแล้ว
นะครับ
อืม
อ่ะดูแมนยูเพลินๆแล้วคู่ดึกเนี่ย
อ่า พี่ก็เชียร์อาร์เซนอลพี่ชอบอาร์เซนอลอืม
แต่ว่า แต่ว่าบางคนเขาเชียร์ให้เสมอกันนะตัดแต้ม
ทำไมอ่ะ
อืม
เอาเหรอ
ก็ก็ก็มีหลายทีมนะครับที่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 เชียร์ให้เสมอกันมันก็มีหลายทีมนะฮะแต่สุดท้ายวิลล่านะฮะก็ยังคงรักษาสถิติได้ดีในบ้านนะครับทีนี้ย้อนกลับมาที่เกมลิเวอร์พูลอีกครั้ง
อืมแต่วิลล่าเขาก็ดีนะเออ อืม
รอยฮัดสันนะครับได้ตำหนิเฟอร์จิลฟานไดนะที่ไปเรียกใบเหลืองใบแรกให้กับอายูนะฮะ
อ่า อ่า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 
คือไปเจตนาเตะยัดไงอายูไม่ยอมถอย
อ่าอายุ
คือกรณีแบบนี้ไปโกรธไม่ได้หรอกครับเออนะ
เออเออก็ถือว่าผิดเสียเหลี่ยมให้ฟันดู
เป็นเสียเหลี่ยมเองอืม
แต่คือพี่ก็ดูแล้วนะก็เอาเป็นว่าพี่รู้สึกเห็นใจ
อืม
ฮะ
เห็นใจเห็นใจอายุเพราะว่ามันไม่ได้ยืนขวางแบบน่าเกลียดนะหมายถึงว่าจะขวางให้ได้
อืม
ไม่ใช่ก็คือยืนขวางแหละใช่แต่
ใช่ อืม
เล่ห์เหลี่ยมของวิไอ้ฟานไดมันก็
ของฟานไดเหนือกว่า
คือเอาบอลกดแล้วเตะเลย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเข้าเกณฑ์ที่จะกรรมการจะแจกใบเหลืองได้จริงๆอ่ะเออก็น่าเห็นใจก็เขาเข้าใจในมุมมองของรอยฮอดสันนะที่เขาอาจจะบ่นฟานไดนิดหน่อยเหมือน
ครับ ครับ
ค่ะ
เหมือนเป็นการแบบเขาเรียกว่ายังไงเจตนาเพื่อให้
อืม
คู่ต่อสู้โดนใบเหลืองเลยแหละลูกเนี้ยแต่ก็ช่วยไม่ได้ก็คุณมายืนก็ถือว่าเข้าเหลี่ยมเขาอะใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ เอ่อเพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีไม่ใช่ฮอดสันมองคนเดียวนักวิจารณ์อย่างเจอร์เมนจีนัสเขาก็เขาก็มองเหมือนกันในลักษณะแบบนี้แต่ก็นั่นแหละ
ครับ อืม
มันเข้าเหลี่ยมไปเสียเหลี่ยมของฟานไดค์พอลูกที่สองเนี่ย อายุเขาก็ต้องระวังมากกว่านี้
ใช่
จังหวะจังหวะสกัด
เข้าเข้าเข้ารวดไปหน่อย
จากด้านหลังเนี่ย
อืมนะฮะคือ
ก็เลยเรียบร้อย
คือน่าจะตระหนักได้นะว่าตัวเองนะโดนใบเหลืองติดตัวมาก่อนแล้วด้วย
ใช่แต่ว่าปู่ลอยเกมนี้แพ้ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าปู่ลอยไม่ได้เป็นตัวเต็งเนี่ยตัวเต็งโดนเด้งอยู่
นะครับอืม
<laughs> รออยู่นี่
อ่ะก่อนจะไปข่าวต่อไปนะมีมีอีกประเด็นหนึ่งนะซาร่ายิง
ซาร่า อ่า
อ่าสองร้อยประตูนะครับให้กับทางลิเวอร์พูลนะคนที่ยิงได้ก่อนหน้านี้ก็
ใช่
มีผู้เล่นระดับตำนานนะครับอย่างทางอารันเชียเรอร์นะครับเซคิโอ
อืม
อาเกโรนะครับแฮร์รี่เคนแล้วก็เธียร์รี่องรีนะครับเออนะเชียเรอร์เนี่ยสองร้อยสิบสองประตูอ่ะสองร้อยสิบสองนัดนะ
อืม อ่า อืม อืม
อืม
อ่ะ
อืมก็
ส่วน ส่วนสำหรับสโมสรนะ สโมสรก็เป็นคนที่ห้าของลิเวอร์พูลที่ยิงได้สองร้อยลูก
ใช่
ค่ะ
อืม
อ่าเอียรัชสามร้อยสี่สิบหกนะโอ้โหโรเจอร์ฮันต์สองร้อยแปดสิบห้ากอร์ดอนฮอดสันสองร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วก็บิลลี่ลิดเดลสองร้อยยี่สิบแปด
อืม
นะสามคนหลังนี่ระดับ โอ้โหระดับคุณปู่เลยอะนะ
แล้วแล้วซาร่านี่เขาจะหยุดสถิติไว้เท่าไหร่อะเขาจะอยู่จนจบฤดูกาลไหม
ใช่ โอ้น่าจะยิงได้เพิ่มอีกแหละ
เอ้ยอยู่อยู่อยู่ไม่จนจบฤดูกาลอะจบอยู่แล้วหมายถึงว่าอยู่ฤดูกาลหน้าไหม
พี่พี่ยังพี่พี่ยังคิดว่าเขาอยู่ต่อนะแต่ว่านั่น
อืม
อืม
แหละมันเรื่องนี้ก็ ไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา